กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุคนเนาะกาบ่ว่าพี่น้องพังลาวหรือพี่น้องพังไทยหรือว่าพี่น้องต่างประเทศเนาะชาวบัวกะกราบสบายดีเบิดสุขูสุคนพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ชาวบัวกะ มาเยี่ยมมายามน้องกระแตเนาะกะ
เบิ่งอ่ามา
บ่เคยน้องอยู่นี่พ่อแม่พี่น้องเนาะกะเพิ่งมาบ้านแรกพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิ่งทีเบิ่งทางที่น้องอ่าชื่อใหม่เห็นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ก่อนกะน้องอยู่อ่า เบิ่งเก่าเนาะใกล้พ่อใกล้แม่พ่อแม่พี่น้องกะ เพราะว่า ที่ดินเนาะที่เบิ่งอ่าน้องอ่าสิซื้อก่อนหน้านั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มีปัญหาก็เลยอ่าบ่ได้ซื้อนะพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยเข้ามาซื้ออยู่พี่พ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่เบิ่งสวนมันพี่พ่อแม่พี่น้อง ก็เลยมื้อนี้ก็ถือโอกาสเข้ามาเบิ่งอ่า ที่ดินของน้องนำนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มาดีใจนำทางอ่า ครอบครัวของน้องกระแตเนาะที่มีอ่า ผู้ใหญ่ใจดีเนาะซื้อดินซื้ออ่าโลนให้ แบบ บุญน้ำให้นะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือโอกาสมาแบะดินน้ำน้อง ก็ มากันสองสามคนคือเก่าอะไรพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมน้ำสาวบัวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ทางน้องก็อยู่อยู่พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสาวบัวพาพี่พาน้องเนาะไปเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง ไปทักทายสบายดีกับน้องกระแตเนาะ
พี่น้องเนาะ ตอนนี้สาวบัวกามาฮอดทางเฮือนน้องแต เป็นที่ เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ตอนนี้ก็ ทางน้องน่าจะปลูกมันได้พ่อแม่พี่น้องเนาะน่าจะเป็นสวนของน้องนี่พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าดินของน้องพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะสาวบัวกะยังบ่เคยเข้ามาเนาะ ยังบ่เคยเข้ามาจากเทื่อพ่อแม่พี่น้องตั้งแต่น้องชื่อดินเนาะแต่ก่อนก็เคยเข้ามาหาน้องก็ตั้งแต่อยู่ดินเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวอ่าเข้าไปทักทายสบายดีกับทางน้องเตก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ มื้อนี้ก็ซื้อขนมไข่พ่อแม่พี่น้องเนาะ หรือว่ากะจี มาผากน้องเพราะว่าทางน้อง กระแตกะ น้อง ของเราก็มาอยู่นำเนาะ
เดี๋ยวเขาไปทักทายสบายดีกับน้องเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยแล้วดะบ่สบายดีสาวรัดสาวนวล อ่ะเห็ดหยังเด้คือบังคักบังแน่แท้นี่ บ่
เอาอยู่หัวเจ้าเนาะสบายดี
โดยโดย ฮ้อนแดดบ่
โดย บ่มีบ่อนซ่อนสาบัวเลย
อืม บ่ เห็ดหยังเห็ดปิดหน้าปิดตายิ่งกว่าคนบ่เคยฮู้จักกันอู้
อาศัยเฮือนเพิ่นนี่แหละ
สบายดีน้องแต่
จะเรียนกองตัว
อ่าเนาะ
ไปนั่นเรียบร้อยเลยเตียง
อ่าน้องก็นอนรับเนาะ
โดย
ให้สาทางน้องได้ได้จ้ะ เพิ่นไปใช่นะ
เลาไปขึ้นขี้ยาง
กรีดยางบ่
ไปขึ้นตัวที่เพิ่นกรีดมาแล้วก็ไปไปเอา
ไปเก็บบ่
ไปเก็บใส่รถใหญ่หั้นนะ
อืมเพิ่นจ้างบ่นะ
แม่น
เป็นวันบ่หรือเหมา
เหมาบ่ก็บ่รู้คือกันมีแต่เพิ่นบอกว่าไปขึ้น
โดยโดย อ่าอันนี้ก็มาตั้งแต่มื้อก่อนหั่นบ่น้อง
บ่ช่วงน่ะเอาเพิ่นเมือส่งแล้ว
โดยก็เอาไปเอาทั้งน้องมาอีกเนาะ
ไปเอามามื้อนี้แหละ
โดย
มาเมื่อเช้านี้
นี่ ของผักเด้อ
โดยขอบใจเด้อ
โดยเป็น กะจีเนาะกะจีบานไว้ให้ทั้งน้องเพิ่นกิน นอนอ่ะ ยังเสียบพัดลมได้บ่นะ
บ่
แบบไพ่ไพ่บ่ถึงบ่
เสียบ่ได้ ไผบ่ถึงมัน เพราะว่ามันแผ่นโซลาร์เซลล์ก็ได้น้อยๆหนึ่งหั้นนะ
อืม โดยพอพอดีแต่เฮาไต่ไพ่ไต่หยังเนาะ
โดย
โดยโดย ให้พากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินก็ข้าวเช้าหว่างสิบเอ็ดโมงนี่แหละ
อืมกินกับกินกับหยังนะ
กินหว่าง ต้มหมี่บ่าวอั่นบ่าวแสนมาให้เมื่อวานนี้
โดย ก็มื้อนี้มีไผแน่เข้ามาหาทางน้อง
ยัง
ยังบ่
โดย
โดย กับไปแต่น้องไล่บ่
แม่น
เจ้าบ่ได้ไปเนาะ
ข้าเอาน้องก็เผาสวนแหน่
อืม บัดทั้งพ่อเจ้าไปเฮ็ดเวียกบ่อยู่
เพิ่นก็กนมันเพิ่นก็ได้กนมันรับจ้าง
โอ้ดอก เพราะว่า ถ้า ผู้น้อยเนาะ ถ้าอยู่นำพ่อกับทั้งพ่อก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ
โดย
นี่เป็นเป็น ดินของเจ้าบ่ตัวนี้
แม่น
แล้วก็มันนี่จ้ะเป็นของไผนะ
มันก็เป็นของน้องนี่แหละ
อืมหากระปลูกบ่นี่
ปลูกแล้วเพิ่นปลูกตั้งแต่ซื้อดินพู้น
อืม แบบนี่เฮาชื่อดินน่ะเป็นของเฮามันกะบ่
ซื้อเอาต่างหาก
ชื่อต่างหากไอ
โดย
อันนี้เป็นเป็นแบบ ของน้องปลูกเองบ่นี่
บ่เพิ่นปลูก เพิ่นเช่าดินแล้วก็เจ้าของดินน่ะขายขายดิน
โดย
เพิ่นก็เลยขายออกเลยมันก็ได้
โดยโดย
น้องก็เลยซื้อเอา
ชื่อดินแปลงนี่นั่นจักหมื่นน้องละ
สี่หมื่น
สี่หมื่น
โดย
แต่ก่อนคือว่าสิชื่อทั้งเทิงพุ่นบ่
บ่ได้ซื้อ
แล้ว ทั้งเพิ่นบ่ขายบ่
จักเดะ ก็เลยว่ามาเบิ่งเอาพี่
อืม ก็เลยมีปัญหาก็เลยมาชื่อทั้งนี้เนาะ
โดย
โดยโดย
ก็พอดีได้ปลูกมันเนาะ
โดย
อยู่นี่เพราะว่ามันเป็นดินทรายปนกับดินดินดำเฮาเนาะ
โดย
ทางพุ่นทางเทิงอะก็เป็นแบบดินลานเนาะ
โดย
เป็นนั่นปลูกมันยากเฮาได้อยู่นี่ก็ถือว่าดีแล้วนี่
โดยก็เลยว่าสิได้ปลูกมันเลยนะได้อยู่นี่ก็
อืมแบบเขาเจ้าก็นอนบ่เถียงใกล้ๆ
นอนทางนี้ก็สองครอบครัว
อืม
อยู่ฝั่งนี้ก็ครอบครัวหนึ่ง
โดย
อยู่อยู่เพิ่นก็เป็นโสดเป็นคนโสดนะอยู่นี่แล้วก็ทางนั้นก็ครอบครัวหนึ่งอีก
อืม โดยแบบเพิ่นมาเผาแบบสวนอ้อยสวนมันนั่นบ่
เพิ่นนอนนาเลย
อืมแบบนาเพิ่นบ่
แม่นอันนี้เพิ่นก็เผาสวนอ้อยเพิ่น
โดยโดย อืมดีแล้วเฮามีหมู่ก็บ่ค่อยย้านปานใดแหละเนาะ
โดย โดย
เพราะว่าก็เถียงเขาเจ้าก็อยู่ใกล้ๆ
โดย
บ่ได้ไปหายดินทางพุ่นบ่ทางบึงทางหนองหาย
บ่ บ่บ่ได้ไป
บ่ได้ไปเนาะ
โดย
ถ้ามีเวียกมีหยังก็คือมีแต่น้องไล่เนาะไป
โดยเทื่อก็ไปนำกัน
อืมบัดผู้น้อยเด้จ้ะ
เอาไปนำ
อืม
เพิ่นก็บ่ได้สอบปานใดหั้นนะ
ถ้าเฮาให้นั่งเพิ่นก็นั่งเนาะ
โดย
มีแนวกินก็ทางน้องก็กินไป
มีก็ยั่วเพิ่น
โดย
ให้เพิ่นนั่งเพิ่นก็นั่งแหละ
บัด กลางค่ำกลางคืนเด้จ้ะทางน้องบ่ให้บ่
บ่บ่ได้ให้
เพิ่นดึงแหละเนาะ
แม่น
โดยบัดทางน้องสองคนก็บ่ได้มาหาบ่
บ่เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้มีรถจักรหั้นนะ
อืม
มีก็น้องแหละเที่ยวไปหาเพิ่นเมื่อวานนั้นก็เมือมื้อซืนนั้นก็เมือมื้อนี้ก็เมือ
เพิ่นคาโรงเรียนเนาะ
แม่นจักแหละมื้อนี้ก็ได้
อืมแบบพ่อบ่พ่อโทรบ่โทรให้มาเอาน้องหลานนี่บ่
เทื่อก็ บ่เมือเอาเอง
อืม
ลางเทื่อเพิ่นก็เฮ็ดเวียกช่วยพ่อเทื่อก็บ่ได้ไปซ้ำโรงเรียนก็
เออ
จักหน่อยว่าเพิ่นก็เว้าว่าโอ๊ยว่าไปโรงเรียนก็พ่อก็หาเงินผู้เดียวเพิ่นน่ะ
ผู้น้องหั่นบ่
แม่นน้องตุ๊กน้องติ๊กน่ะ
อืมบัดเพิ่นเฮ็ดไร่บ่ซะ
เพิ่นก็ได้หั้นแหละเพิ่นก็ให้ประมาณซาวสามสิบพันนี่แหละเพิ่นก็ได้
อืม ชมเด็กน้อยเนาะ
แม่น
เพราะว่าสิให้ส่ำแบบผู้ใหญ่เลยบางทีก็เพิ่นก็บ่ให้เนาะ
โดย
เพราะว่าทางน้องก็ยังน้อยหั้นนะทางพ่อเจ้าก็ซื้อข้าวกินบ่
ซื้อคือกันเทื่อก็น้องแหละเอาเมือให้
อืม โดยแบ่งกันกินเนาะเพิ่นเพิ่นนอนหึงได้บ่
กำลังนอนวางซุมเอื้อยมาเลย
อืมเพิ่นก็ใส่แพมเพิร์สแพมหยังบ่
บ่บ่มีเงินซื้อเพราะว่าเพิ่นก็สี่สิบแหละ
อืมแม่นๆของก็แพงแน่เดี๋ยวนี้บัดนอนกลางค่ำคืนนี่เพิ่นเหี่ยวบ่
เหี่ยว
อืมเราก็ต้องซักเอาต้องตากเอาแหล้วเนาะ
แม่น
โดยโดย
ตากเอา
ถ้าสมมุติว่าเฮาอ่าเอาน้องมาอยู่แบบที่ทางน้องได้ก็บ่ได้ว่าจังไดบ่
บ่ก็เพิ่นน่ะบอกให้เอามา
อืมเพิ่นก็เข้าใจเนาะ
แม่นก็มีกับเพิ่นนั่นเลี้ยง
อืม ถือว่าเพิ่นก็แพงเด็กน้อยเนาะ
แพงกว่าซ้ำฮอดลูกพู้น
อืม ถ้าเจ้ามีลูกให้เราเนาะ
โดย แม่ว่าล้างล้างงอกล้างเหี่ยวล้างก็เทื่อก็เปลี่ยนกันเทื่อก็ใครเรียกกับเพิ่น
อืม โดยโดย มันเจ้าเอาเข่าอยู่ใช่จะเมื่อแบงมือให้พอทางพ้น
บ่าวแสนเอามาให้เมื่อวานนี้
อืม
ก็เลยปันกันนี่ในถัง
อืมทางนั้นไผชื่อให้อ่ะ
สาวบุญ
โดยโดยนี่ก็คือแบบ ทางอ่า ชาวบุญบ่เพิ่นนำมาให้
เบาเตียง
บ่เตียง แต่ก็ยังบ่ได้ใส่เนาะใส่ตัวเก่าก่อนบ่
หมอนนะ แม่นหมอนนะบ่าวแสนทาง ผู้ใหญ่ใจดีฝั่งไทยฝากมาให้
อืม เฮาก็เก็บไว้ก่อนเนาะ
ก็เลยเก็บไว้ โดย
เพราะว่าเฮาก็มี เบิกนอนแหละเนาะ
โดย
ถือว่ามีอันนี้แล้ว ก็เก็บไว้ก่อน
ก็เลยนอนโต๊ะเก่าก่อนว่ะ
โดยโดย ได้อันมันนี่ก็ โลเท่าไรอยู่พี่ถ้าเฮาขาย
ปีนี้ก็โลละสามพันบ่ สามพันปลาย
อืม ถือว่านั่น ถือว่าได้หลายเติบได้เนาะ
โดย กินนอนนอนนอน นอน
ตื่นเลยเนาะ
ตื่นแล้วบ่นอน
เพิ่นแอบบ่นี่
บ่
บ่แอบแล้วเนาะ
นอนเด้อ
อืม
ฮอดบ่
ถือว่ากวางเติบได้เนาะสี่หมื่นเนาะ
โดย
สมปกติแล้วนี่ เป็นแสนกว่าผู้ได้นี่เนาะ
โดยนี่เพราะว่ามันก็อยู่นอกแน่นะ
อืม
เพิ่นก็เลยขาย
โอ้
อยู่แล้ว
แบบเฮาไล่ใบตาดินนะบ่
ยังมีกับใบซื้อขาย
อ่า ตื่นแน่นี่พ่อแม่พี่น้อง
สบายดีไหม
สบายดีน้องละสบายด
สบายดี ถูกยากไหม
ไอ้เพิ่นกินข้าวกับหยังฉัน
จักแหละแมวปิ้งปลาบ่จักแหละเพิ่นกิน
อืมบ่เช้านี้เพิ่นกินข้าวกับหยัง
มื้อเช้านี้น่ะ เพิ่นบ่ได้กิน
นะเอากระจี้ให้เพิ่นกินนะ
เพิ่นบ่ได้กินมื้อเช้านี้นะ
อืม
แต่เทื่อเพิ่นกินกับซี้นแห้งแล้วก็ เงินก็บ่มีก็เลยบ่ได้ไปซื้อให้เพิ่น
อืม
กินบ่ จักบ่
ถ้าอยู่บ่ใช้นมก็ได้เนาะมันเป็นกะจีอ่อน
อืม
เออกิน
ทั้งน้องสองคนก็อยากมาอยู่นำอยู่บ่
บ่เพิ่นก็อยู่นำพ่อเพิ่นว่า
อืม ช่วยพ่อเฮ็ดเวียกได้เนาะ
กินบัดนี้ โดย
โดยโดย
แซ่บบ่
เปลี่ยนกันเลี้ยงเนาะ
โดย
ก็พอ ถ้าป้าให้แต่พ่อเอาก็พ่อก็บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเนาะ
เอ้า โดย
เพราะว่าค่า ลูกยังน้อย
กินไหม เอา กินไหม
สร้างนี่ก็เป็นแบบของสาวบุญบ่เพิ่นมาเฮ็ดนะ
แม่นสาวบุญ
อืม เพิ่นมาเฮ็ดให้แต่หึงแล้วบ่
ชื่อดินอันนี้ประมาณ เออน้องมาอยู่นี่ประมาณสามมื้อแล้วเพิ่นก็มาทางให้
อืมเพราะว่าเราบ่มีน้ำใช้เด้เนาะ
โดย
บัดกินน้ำกินในได้ซะเนาะ
กินอยู่นั่นก่อนแหละเพราะว่า ถ้าแม่นว่าสิซื้อก็ ประหยัดเงินเลี้ยงผู้นี้แน่
อืม
ก็เลยต้มกิน
ถ้าสมมุติว่า พ่อ ได้เงินก็พ่อก็แบ่งให้อยู่บ่
บ่ให้เพิ่นเลี้ยงสองคนนั่น
มา อืมเราก็แบ่งภาระเพิ่นเนาะ
โดยมีกะเทื่อน้องแหละไปยื่นเพิ่น
อืมโดยโดย
กินกิน ใช่บ่อันนี้อ่ะกินตัวนี้ไหม อืม
บ่น้ำบ่ได้จางบ่ บ่ได้เค็มบ่
กะจางอยู่ อดกินแหละจางก็ได้
อืมแล้วบ่ได้ต้มบ่ได้หยังบ่
เพราะว่า ขนาดหญ้ายังกินน้ำเกาะหั้นนะบ่เทื่อก็
อยู่หั่นบ่
โดยเทื่อก็ต้มเทื่อก็บ่ได้ต้ม
บ่บัดทางอันอยู่เรือนแม่ย่านั่นก็ น้ำของเพิ่นบ่ได้จางบ่
ก็จางอยู่เพิ่นแช่ตู้แล้วมันบ่จาง
อืมถ้าว่าเราเคยกินได้เลยก็ถือว่ากินตลอดก็
ยังยัง
ถือว่าชินได้นะเนาะ
อยากได้ใหม่อีกเลย อยากลิ้น
เพิ่นอยากดิ้นได้นี่
โดย ทำไมว่าบ่ให้เอาบ่ให้ลิ้นก็ให้
อืม
เหลือลิ้นก็พอจะกิน
ว่าทางน้องอยากดิ้นเนาะ อยู่นำไผก็อยู่นะเพิ่นนี่เนาะ
โดย เบิ่งแม่ให้เลย เอาตัวนี้
ทางน้องได้นี่ได้วันเท่าไหร่นะ ที่เพิ่นไปเฮ็ดเวียก
จักเลยเพิ่นบ่ได้บอก
อ้าวเพิ่นบ่ได้บอกบ่
บ่
เอ้าอยู่นำกันบ่ได้ฮู้ว่าซะ
เนาะมีแต่เพิ่นว่าไปเฮ็ดเวียกก่อนเด้อ ให้เพิ่นไป
อืม บัดปกติบัดเพิ่นได้เงินได้คำมาได้จ้ะเพิ่นให้ทางน้องบ่
เพิ่นก็ให้เบิด ให้เบิด
โอ้ยก็ต้องไปเบิ่งแหล้วเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิจ้างเท่าไหร่เนาะ
โดยเพิ่นก็บ่รู้คือกันนะราคาก็ได้
อืม ก็ยังดีอยู่เพิ่นมากับเพิ่นก็ เอาให้เฮาถือให้เฮา เก็บกำเนาะ
โดย ยังยังเลย จกกินไส้มันบ่เบิ่งแม่จกให้กินเด้อ
ปกติเอ็นทั้งน้องนอนหึงบ่
หึง
อืม
กินแซ่บบ่
ม่างอยู่พุ่นมาเนาะ
โดย
น้องได้เฮ็ดกับไผนี่ ตุ่มน้อย
เฮ็ดกับพ่อเพิ่นแล้วก็ พ่อน้อง
อืม
มาเฮ็ดช่วยกันนะ
มาเฮ็ดช่วยกัน อืม เข้ามามือโกนเนาะเข้ามาแล้วบ่เห็น
อืม
ถามมาอยู่ไส ว่าสิมาอยู่แถวนี้เนาะ ดีแล้วนี่ อยู่โล่งๆเลย หากินสบายบ่อยู่ทางนี้มีกบมีเขียดบ่
บ่บ่ได้บ่ได้ไปกั้นนะบ่มีโคม
อืม
หนึ่งมาเพิ่นก็บ่กล้าปะอยู่ผู้เดียว
เพราะว่ากลางค่ำกลางคืนนั่นบ่
อืม
โดยโดย
แม่นว่าบ่มีผู้น้อยนี่ก็เออไปนำเพิ่นก็ได้หั้นแหละ
อืม
เพิ่นบ่กล้าให้อยู่
บ่เฮาไปหาแถวใกล้ๆนี่เด้ บ่มีบ่
บ่มีก็แถวห้วยพู้ทางพู้
ไกลเนาะ
แม่น
โดยโดย
ลิ้นเบิดแล้วบัดนี้
<laughs>
อืม
เพิ่นอยากเล่นเนาะ
เพิ่นอยากลิ้นร้อนบ่
ทั้งน้องได้ไปก็เพิ่นก็กินข้าวแล้วบ่จังไป
กินแล้ว กินกับหมี่หั้นแหละ
อืม ถึงเวลาอยากก็มาเนาะ
โดย
หรือว่าเพิ่นเลี้ยงบ่
ลางเทื่อเพิ่นก็เลี้ยง
โดยโดย
เบิ่งเบิ่งแม่ให้กินเบิ่ง
ให้เพิ่นฮ้องแม่บ่นี่
เพิ่นก็ร้องหั้นแหละ
อืม
อะ กินบ่
เพราะว่าเพิ่นยังน้อยเด้เนาะ
แม่น
จักปีเด้ที่อั่นทางแม่น้องเสีย ผู้นี้ได้จักปี
ฮอดบ่ปี
ตอนนี้จักปีจ้ะ
แม่เลาเสียเดือนเจ็ด
อืม
อันนี้ก็ปีแปดเดือนฮอดเก้าเดือนเลย
อืม ยอดเก้าเดือนเลยเนาะ
อืม ฮอดปีเก้าเดือนแล้ว กิน
แซ่บบ่น้องละฮะแซ่บบ่
โดย
บ่ได้ซื้อนมบ่เนาะมาให้เพิ่นซื้อกะจีมาฝาก <laughs>
เอาไว้ไว้เอาไว้
อื ม
ใส่ยางกระติ้วอะ
บ่ได้ใส่แพมเพิร์สนี่เนาะ
บ่อ่ะหัดไว้อะ ฮะ
อืมน่ะ <laughs>
แซ่บบ่
บ่ถ้าว่าอยู่นำพ่อนี่ก็ทั้งน้องอ่าสองคนนั่นเอาน้องบ่ได้บ่
เอาได้ค่ะเพิ่นเข้าโรงเรียนเด้
อืม
หึ
มัน ลางมื้อเข้าลางมื้อบ่เข้าแหล้วเนาะบางทีก็ไปเฮ็ดเวียกนำพ่อเนาะ
โดย โดย
โดยโดย กิน
แซ่บบ่ เอาไว้ นั่งลิ้นอยู่แหละนี่
อืมเพิ่นอยากดินเนาะ
อืม เอาไว้ให้ป้าเนาะตัวนี้ ลิ้นไปแล้ว
ถือว่าน้องไล่นี่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกคู่มือได้เนาะ
เมื่อวานนี่บ่ได้ไปเมื่อวานนี่เฮ็ดหั้ว
เฮ็ดหัวชวนนี่บ่
แม่น
อืม ถ้าว่าเฮาไปป้านี่แบบมีงัวมีควายคนเข้ามากินบ่
มี
อืมเอาเพิ่นบ่ได้ผูกบ่จ้ะ
บ่ยามนี้ก็สิเป็นยามปล่อยเลยเพราะว่าเพิ่นแล้วข้าวเพิ่นก็ปล่อยเลย
อืมแต่บางคนอื่นนี่ถ้าปลูกนี่เฮาต้องเฮ็ดหัวเนาะ
แม่นเฮ็ดหั้วเบิด
อืม ถือว่าเงียบ นอนกลางค่ำกลางคืนนี่เนาะ
โดย
อืม น้ำนี่เพิ่นก็จ้างแบบตัดอ้อยตัดหยังอยู่บ่ใกล้ๆนี่
จ้างจักหน่อยก็เพิ่นก็ เปิดโรงงานหั้นนะ
อืม เพราะว่าจ้างนี่ก็ทั้งน้องไร่นี่ตัดได้นี่เนาะ
โดย
เพราะว่าอยู่ใกล้ๆนี่
ยังคือลิ้นเลยลูก
แบบเป็นวันบ่เพิ่นให้เป็นวันบ่
เป็นมัดติ
มัดมัดจัก มัดเท่าไหร่
มัดละห้าร้อย
ห้าร้อยกีบเฮาหั่นบ่
แม่น
อืมปกติได้ เฮาสิได้ อืมจักพันนี่ มื้อหนึ่งนี่ ได้จักแสน
โอ้ ได้บ่ร้อยร้อยมัด เพราะว่ายากได้ตัดอ้อย
อืม เฮาต้องแบบตัดแล้วเฮามามัดเนาะ
สร้างใบอีก
อืม โดยโดย
แม่แม่จะเอาไว้
แต่ปกติได้ก็มีคนมาเนาะถ้าเพิ่นจ้างเนาะ
โดย
ให้เฮือนอันของอันทั้งเอื้อยมื้อนั้นเด้จ้ะ ทั้งเอื้อยมื้อนั้นเด้ที่หายดินนำกันเด้ ให้บ้านเพิ่นเพิ่นว่าว่าทางเข้ามาแม่นบ่
อยู่ ทางเข้ามาเด้มันก็มีตูบน้อยๆหั้นเด้ทางขึ้นไประวังค่อยๆนะ มีทางทาง
อืม ก่อนก่อนสิฮอดด้านข้างบ่แม่นบ่เฮือนเพิ่นบ่
แม่น เรือนเพิ่นก็ทางขึ้นค่อยนั่นก็มีทางแว่ในนี้แล้วก็แม่นเรือนเพิ่น
อืมอันข้างทางนี้บ่
แม่น
ถ้าถ้าเลยขึ้นไปอีกแม่นด้านข้างบ่
แม่น
อืม บ่ได้แวะเบิ่งเฮือนเอื้อยเพิ่นเนาะ
โดย
เพิ่นก็บ่ค่อยมีข้าวมีหยังกินบ่
แม่น
เพิ่นก็ไปหารับจ้างคุมื้อแม่นบ่
เพิ่นก็ไป
อืม อ้าวซะ บ่รบกวนทางน้องแหน่เนาะ <laughs> สิได้ขอตัวกลับก่อนนะบัดนี้ กลับก่อนเด้อน้องหล่าเด้อ
โดย โดย
แซ่บบ่หึ
มีคอมเมนต์
<laughs> ทางน้องไล่ก็ไปคู่มือเนาะ
โดย
เดี๋ยวค่ะกลับสิเมื่อแวะทางอ่าเฮือนเอื้อยเพิ่นเนาะเพิ่นอยู่บ่นี่
จักเดะ
ปกติเพิ่นอยู่บ่
อยู่อยู่
อืม
เอาไว้เอาไว้
ถ้า ทางเอื้อยเพิ่นบ่อยู่ถือว่าเพิ่นไปหารับจอกรับจ้างเนาะ
แม่น
เพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็ อึดข้าวกินคือกันแม่นบ่
โดย
อืม เพิ่นชื่อเอื้อยหยังก็ลืมเลย
จักดิ นี่ก็บ่ฮู้คือกันมีแต่อ้ายไล่ผู้ฮู้
อืม อืม เพราะว่าเป็นถิ่นของทางน้องไลเนาะ
แม่น
โดยโดย อ่ะทางเอื้อยก็ขอตัวกลับก่อนเด้อน้องหล่าเด้อ
โดย
โดยสบายดีน้องละสบายดี
สบายดี
สบายดีน้องละเอ้
สบายดีไหม
ย
สบายดี สบายดี
<laughs> ช้ำสิกินได้ครับ กลับก่อนเด้อ
โอ้ย
กันนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะดินของน้องพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็เป็นแบบสวนมันของน้องพ่อแม่พี่น้อง ถือว่าเป็นดินทรายปนกับดิน
กินแน่นะ
ดินลำนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ถือว่าคักได้พ่อแม่พี่น้องเนาะสี่หมื่นพอซื้อได้นี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าอยู่แถวบ้านของชาวบัวนี่ ถือว่าเป็น ชองแซนผู้ได้นี่พ่อแม่พี่น้องชองแซนหรือว่าชองแซนปลายผู้ได้นี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ผู้พ่อแม่พี่น้องรักเด่น แต่ก่อนนี่ทั้งน้องว่าสิชื่อเบิงอ่าเบิงเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทั้งที่น้องอ่าปลูกเฮือนใช่นะพ่อแม่พี่น้อง ก็อยู่ใกล้ทั้งอ่า เฮือนยาของน้องเนาะ ก็เป็นดินนา แบบปลูกยากเลยพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้แถวนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วพ่อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็นี่ก็เป็นแบบเฮือนครัวของน้องพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางน้องก็มีเฮือนครัวก็ถือว่าคักอยู่ได้นี่พ่อแม่พี่น้องเว้ย เนาะ ป้ามีแต่ถุงขนมนี่เนาะ เก็บหอยบ่ไผไปเก็บหอยนี่
เก็บแต่หึงแล้ว
อืมคือหน่วยน้อยท่านน้องละ
ก็หน่วยน้อยอะไรเพราะว่า
อืม
บ่ได้ลงเลิกหั้นนะ
โดยโดย นี่น้องพ่อแม่พี่น้องเนาะ สี่หมื่นไอ้นี่พ่อแม่พี่น้อง ถือว่าคักแล้วในปูอ่ะ เฮาก็ได้อ่าสวนมันนำเนาะ เพราะว่าดินนี่ก็เป็นรายปลูก มันได้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาไว้ขายพอได้ซื้ออ่ะ มันพริกเกลือพอได้เป็นห้วยแหละพ่อแม่พี่น้องอ่า ไก่ตัวเดียวนี่บ่น้องละ
โดย
อืม นี่เนาะอันนี้ก็สาวบุญเพิ่นซอยแบบเจาะน้ำได้พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าทางน้องก็ย้ายมาใหม่แบบบ่มี น้ำใช้หรือว่าน้ำกินเนาะทางน้องก็บ่ได้ซื้อน้ำพ่อแม่พี่น้องก็ถือว่า กินน้ำสางนี่เลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวสาวบัวหยุ่มให้เบิ่ง ถือว่าคักเนาะ ก็มีเบิ่งอ่า ตรงน้ำตรงในน้ำพ่อแม่พี่น้อง ถือว่ากว้างเลยนี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวบัวก็ ถือว่ามาครั้งแรกนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ หลังจากน้องเพิ่นชื่อดินชื่อรอนะ เป็นทีเป็นทางแล้วก็สาวบัวก็ ถือว่าเข้ามา มือแรกเนาะ ถือว่าครั้งแรกแต่ก่อนสาวบัวเคยเข้ามากับทั้งน้องก็ยังอยู่น้ำ อ่าใกล้พ่อใกล้แม่เนาะ แต่แปลงนั้นเพิ่นก็บ่ขาย ทางน้องก็เลยได้มาซื้ออยู่อ่ะ ทางสวนมันพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ซื้ออยู่แปลงนี้เข้าเจ้าก็ขายทั้งมันเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะถือว่า อ่าคักไปอีกแบบหนึ่งแหละพ่อแม่พี่น้องเราก็ได้สวนมันนำ พี่น้องพ่อแม่พี่น้องทางน้องอยู่ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็ได้มาแวะมาเยี่ยมมายามทางอ่าทางน้องกระแตเนาะแต่น้องไลเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกพ่อแม่พี่น้องเนาะ เลยมาดินมาแวะทักทายสบายดีกับน้องแหละพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวบัวก็สิได้ขอตัวไปก่อนฝากติดตามหรือว่าก็ได้ก็แชร์ให้สาวบัวเนาะพอมีกำลังใจหรือว่าเฮ็ดคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอตัวไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามาชม คลิปของสาวบัวสาวบัวก็สิได้ขอตัวไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดี